ผักเจ็ดสีที่เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปนะฮะที่เรานั้นแล้วก็มีผัก
อืม อืม
ก็ผัก บางส่วนเป็นผักในเมืองเหนือแล้วก็ระบบออนไลน์ระบบการขายหลังร้านของเราซึ่งเราพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของระบบ
อืม อืม
Telesales Marketing นะครับแล้วก็ระบบ
อืม
Delivery ปัจจุบันนี้เราก็มีโครงการ
อืม
Delivery ให้
อ๋อคือพูดง่ายสั่งเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะ
ครับครับ
คือเมื่อเคยไปทานที่นั่นเสร็จแล้วเนี่ยนะแล้วรู้สึกว่าถูกใจไม่จำเป็นจะต้องไปที่นั่นอีกใช่ไหมครับโทรสั่งได้เลย
ครับ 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 โทรสั่งสร้างสมาชิกแล้วก็ทำบัตรสมาชิกแล้วก็โทรสั่งได้เลย
โอ้โหแสดงว่านี่มีความคิดนี่มีความรู้แล้วมันสามารถที่จะต่อยอดได้ง่ายถูกไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
เมื่อทำเช่นนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับหมายถึงว่าเราวางแผนเสร็จเรียบร้อยมีการ train คนมีการเปิดแฟรนไชส์
ครับ
นะครับเปิดร้านค้าต่างๆเข้ามามีคนมาสมัครเป็นแฟรนไชส์ไหม
คือวันนี้ submit เข้ามาทุกวันเลยนะฮะก็วันหนึ่งประมาณ10กว่าคนก็
อืม
submit มาตลอดทุกวันเลยนะครับก็เรามีการอบรมการให้โอกาสแฟรนไชส์ของเราทุกๆวันเสาร์นะครับ
อืม อ๋อ
ก็วันเสาร์ที่แล้วก็มา30กว่าคนนะฮะก็มาเพื่อที่จะเข้าเราก็จะมาให้โอกาสว่าธุรกิจสุขภาพ
อ่า
โดยเฉพาะเรื่องของผักและผลไม้ปลอดสารพิษ โลกตะวันออกเนี่ยจะแข่งขันกับโลกตะวันตกได้อย่างยั่งยืนได้อย่างไรครับ
โอ้โห ครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับเราจะต้องมาคุยกันว่าการที่จะแข่งขันการที่จะพัฒนาธุรกิจให้แข็งแกร่งและยั่งยืนต่อสู้กับ
ครับ ครับ
ตะวันตกนะครับโดยที่ยึดตะวันออก4ประเทศที่รวมตัวกันลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยนะครับแล้วนำพาธุรกิจให้ยั่งยืนเนี่ยเขาทำอย่างไรโดยที่มีกบก้าวกระโดดตัวน้อยๆเนี่ยนะครับไทลุฟาร์มหรือผู้ชายขายผักนี่นะครับนำท่านไป แล้วก็ให้ท่านได้รับทราบว่าวิธีความคิดแนวความคิดของเขาเป็นอย่างไรผมกับคุณกบก็คงคิดว่าต้องลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ